มีมีเดี๋ยวรอให้เออ
โอ้ทำอะไรกันคะเนี่ย นี่เขาเรียกอะไร หมูกระทะหรืออะไร
นี่เรียกเนื้อย่าง
เนื้อย่าง เนื้อย่างเกาหลี
ชัดนะชัดแม่มากเลย
เกาไทยค่ะ
แม่ชัดมาก แต่ดูที่เห็นเขาเยอะป่ะเขาไม่อยากเห็นเขาเยอะฮะไม่เห็นแง่เออ
ไม่ใช่โคขุนนะคะ วันนี้กินอ่ะ โคไทยค่ะ โคไทยค่ะ
ทำไมแม่ แม่มีมีบทนะวันเนี้ย
เดี๋ยวเรามาส่อง EFC
เยอะเลยอ่ะ
FC
เรามีกำลังใจทำ
FC หนึ่งคน มี FC หนึ่งคนแล้วนะคะ แม่
แล้วเก็บเขาอ่ะ
ไม่ได้ตอนนั้นเราจะเก็บทำหมู
โอ้ยเนื้อกินได้แล้วค่ะพาแม่กินโชว์เลยค่ะ
กินโชว์เลยค่ะ
อืม
อืมโคตรอร่อยเลย อืม
อ่ะ เอา FC มากินค่ะ FC คนที่หนึ่งมากินเลยค่ะ
เออไม่ได้ไลฟ์ไม่เหรอ
อืมลองดูดิมันมันมันไอ้นี่ป่ะ มันกดบ้างยังบ้างยัง
กดแล้วกดแล้ว
อืม อืม อร่อย
แม่
ฮะ
แม่ไม่ใช่โยเล่นะ
เอา เอาของเขามามั่งดิเผื่อจะดัง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ได้ละเพลงอันนี้ได้ละ ทำไมแขกเรายังไม่มาเลยอ่ะ
ไม่อะไรนี่
แขกยังไม่มา
เอาน้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มไหนอันไหน
เจ้าของบ้านกินหมด
อันเนี้ย
เดินรองเท้ารองเท้าไหนดิ
ข้าวไก่อ่ะ
เอาหรอ
มีน้ำจิ้ม
ไปเย็บรองเท้าได้นะ
มีน้ำจิ้มอันนี้ด้วยนะ น้ำจิ้มอะไรวะ
โอ้อร่อย
ไม่ให้เสียงดัง
นี่ไงพี่อ้อม
มาแล้วแขกเราไปไหนน่ะ
อุ่นมาแล้ว
ไม่ให้มันมาจอดพ่อให้มันมาจอดหน้าบ้านเลย
อืม
อืม อร่อย
อืม
อ่ะเอาวันดีมากินเลย
แม่
วันดี
มันกินยังไงอ่ะ
มากินไอ้น้อง
มันกินยังไงอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สด
เอาเลย
แม่นี่มัวกินกินเฉยๆไปก็ได้
ได้ได้เรียกเลย
น้องมากิน
พอมีแหมพอมีแฟนคลับมีคือคืนนะ
คือคืนมีเวรครับคนหนึ่ง
นี่ให้มันกรอบๆเลยนะข้างนอก
เออ นี่มันกรอบๆนะไอ้แตนนั่งไหนนั่งนี้แล้วกันไอ้ฟักทองมันอร่อยอยู่นะ
อืม
นี่กินกับพริกไงกินไม่ทันเลยอะไม่ทันไฟอะไฟ
แล้วทำไมมันไม่เอาหน้ามา
ไปมัน
เลยเลยบ้านทำไมอ่ะ
มันเลย เลยบ้าน
มันงัวบ้านนู้น
เตรียมจานให้มันมาเนี่ยจริงๆไม่ได้กินไอ้น้ำจิ้มนี่นะไอ้แฟนมันชอบแม่
เอามา อ่ะ
แฟนมันชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่แขกนั่งไหนอะเจ้าของบ้านนั่งอะไรกันนะฮะ
แขกนั่งนี่
ก็ไม่ให้เองไม่นั่งนู่นนะให้แขกนั่งโซฟาเลยลูกมันจะได้นั่นด้วย
แขกนั่ง เอออะ
เอาของไว้นี้หมด ให้ลูกมันมีพื้นที่
รู้ว่ามาเที่ยวเอาลูกเอาทำไมวะ
มีไหม เอาน้ำจิ้มซุกี้ไม่มีนะไม่กินเหรออืมอร่อยอ่ะไงก็ยังมีที่วางเองอะอืมอร่อยข้าวโพดแม่แต่ข้าวโพดหวานหน่อย
เดี๋ยว คนไหน คนเล็กอ่ะ
อืมอร่อยแม่มาลงเลยมึงเริ่มที่ไปแล้ว
รู้ว่าพามาเที่ยวพาลูกมาด้วย
เอาลูกฝากตาชาติไว้
ไม่เอาเย็น
เอาลูกฝากตาชาติเลย
อืม
ลูกปักดาชาติเลยแต่
อยู่กับพ่อเราแป๊บเดียวกันนั้นแหละ
ลองนะ
เออ
ข้าวอันนี้อร่อยผักอร่อยไหม
ไหน
ไม่จะเอาอะไร
อะไร น้ำอะไรที่เหยาะไอ้มันเค็มๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือเราใช้ไอ้ 焼肉โนทาเระนะคะ
ไม่ต้องมากหรอกมันเค็ม
ถ่ายให้เราฟังดูมั้งเชิญค่ะเอ้ยสวัสดี
เอ้ย
เชิญจ้า
ครับมาแล้วติดยามานั่งนี่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูปลาป่ะดูปลาป่ะ
ไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มันไม่ร้องนะมึง
ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้
กูทำงานในกูเกียร์
หล่อจังเลย
ดูปลาป่ะดูปลาป่ะดูปลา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 ดู
นี่มาดูย่างกัน
มา
ปลานี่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 
ไม่อยู่ไม่อยู่
นี่นี่
นั่นไงปลา
เอา
เอาแล้ว
จะล่วงนะอย่าตกนะตกนะ
อย่าเผลอนะลงอ่ะ
กูกินอะไรได้บ้างอ่ะ
หน้าเหมือนพ่อมเลยนะโคตรเหมือนเลยอ่ะ เหมือนมากอ่ะอ่ะพ่อพ่อเดี๋ยวน้อง
ลงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อพ่อเดี๋ยวตกน้ำ
รอแม่ก่อน รอแม่ก่อน รอแม่ก่อนนะ ไม่ต้องร้อง
โธ่
มานั่งนี่มานั่งนี่
มานั่งนี่นะมามากระโดดโซฟาดึงดึงโอ้จะดูปลาแล้วล่ะ
ลงได้ลงได้ลงได้เลย
พ่อคอยไปดูเฝ้าพ่อไปเฝ้า
เฮ้ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
มันเตี้ยมันเตี้ย
ลงเลยลงเลย
มาแต่มา
เนี่ย
แต่มา
เร็วๆเอามาถึงกินเลยอ่ะ
ลงน้ำได้เลย
เออมา
ลงเลย
นี่ปล่อยลูกลานเร็วนี่
ไปลูกหลาน
อะไร
ใส่ลูกลาน
นี่กูทำให้มึงนะเนี่ย
พี่ใหม่ไม่อยู่
เออ
อืมอ่ะเนี่ย
ทำงาน
อืม
แซ่บมากเลยอ่ะอันนี้เนื้อ
น้ำจิ้มแซ่บมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำจิ้มสุกี้มาดีกว่า
อันนี้หมู น้ำจิ้มสุกี้อยู่นั่นมึงเอาน้ำจิ้มอะไร
ผสมผสม
มึงลองกินก่อนอันนี้น้ำจิ้มญี่ปุ่น นั่นกูเอาน้ำจิ้มให้ให้มึงอ่ะมึงจะได้ใส่ได้หลายๆอย่าง
ยังไม่พูดเลยพูดอะไรไม่รู้หูฮ่าหู
แสดงว่ามันไอ้นั่นนั่นนะมีปลาดีเลยอะสบายเลยอะ
ดีเว้ย พ่อดูหลานด้วย
ดีนะพ่อเลี้ยงปลาได้
เออพูดได้พูดได้คำเดียวคือป้าป้า
อ่ะ กูมีที่วางด้วย นี่แม่เขาเป็นยูทูบเบอร์นะเขามีแฟนคลับแล้วนะ เป็นไง
ดีใจใหญ่
แม่กูสุดยอดเปล่า
ป้าเออเนี่ยพูดได้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเออเอออยู่ได้แล้วเอากินได้เลยมึง
ข้าวป่ะ
เอาข้าวปะ
อืม
อืม หน่อย
ไหนป้าไหนป้า
คิดลึกคิดลึกมาก
ป้าใช่ป่ะตกนะตกนะ
ลูกมึงเหรอ
มันไม่ได้มานานแล้วมัน
มึงเหรอ
ใช่ไหม
มาแล้วกินเลย นี่นี่สุกแล้วนี่อืมแมวกินข้าวแล้วนะ แต่ว่าต้องมาเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ต้องลงมากิน
ต้องลงมากินอีก เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ตลกดีว่ะแกเขามีแฟนคลับคนนึงที่ดูงานกูเขาเขาโพสต์
เออเออ
แบบว่าขอเป็นแฟนคลับแม่ก่อนละกัน
นี่นี่
ก็เลยบอกว่าแม่มีแฟนคลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดังแล้วไม่รู้จัก
คนแรกแล้วนะ
เอาเอา
เออเนี่ยโอ้
ไปได้ไงอ่ะ
มีหอพักด้วยนั้นอ่ะ
อู้อ้าวอู้ว้าอย่างเงี้ย
มานี่ดิมานี่ดิ นี่นี่นี่มาดูนี่มา
อู้ อู้ ป้าอุ้ยนั่นไงพูดได้แล้ว
อืมอืมอืม
ป้า
นั่นแหละเข้าใจนั้นแหละเรียกปลาแบบจบจบเรียกก่อนพ่อกับแม่อีกอะ
มามาเดินมา นี่นี่ปลาอยู่นี่ปลานี่ปลา
ให้เรียกแม่นะบางอารมณ์จะ
ไม่เห็นทุกวันอ่ะ
ใช่เปล่า
เรียก
อืม
ถ้าจะกินนมอะแม่
ใช่ป่ะปลาป่ะปลา
โอ้มันกินข้าวด้วยเหรอ
เอาแล้วแม่
ไม่โอ๊ตอะกินข้าวด้วยเหรอ
อืม
อืมอืมแต่อันนี้กลมๆเนื้ออร่อยเนาะ กูทำกินมาหลายวันกันมาหลายวันแล้ว
อืมตอนนี้
นั่งตรงเนี้ยมันเย็นดีนะ
โดนกระทะ
ยอมยอมระวังกระทะน้องไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเว้ย
ระวังระวังลื้อนะแน่แน่โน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 
อันนี้มามา มามา
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ ไปไปนั่งเก้าอี้
เริ่ม เริ่มสำรวจแล้วเริ่มสำรวจ
เอา
เริ่มสำรวจดูหน้าดิ
เดินไปเลย
เลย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 
อืมไม่หมด
เอาเอาเอาไปดึงผ้าหลุดเลย
แต่มันรีบกินไม่หมด
จักรยานนะล้มนะ
หนุกนะ ไม่ร้อนด้วย
ยกยก
อืมอะไรมั่งอ่ะ อุ้ยอุ้ย
นี่ออกกันมาสองคนครั้งที่เท่าไหร่วะครั้งที่สาม
เหรอ
เออกลัวมันกระโดดอย่างเงี้ยแล้วขับรถมาตอนเล็กๆก็เคยกระโดด
มีอันนั้นมีสัตว์ที่ป่าเลย
นะ
ขาซีดขาซีด
ครับซี
ไม่ไม่ยอมนั่ง
แล้วรัดรัดมาปะ
ไม่ที่รัดเลยเนี่ยมาแบบค่อยๆเบาๆไม่นั่งเลยถ้านั่งแล้วมันแบบดิ้นออกร้องกรี๊ดเลยอ่ะคาซีทอ่ะ
เฮ้ยหนูอุตส่าห์เอาขนมจีนมาเผื่อเองกินกินไหม
กินกับอะไรก็
ผัก ห่อผักไง
เอาหมดละเนื้อ
คาซีทยังที่ให้มายังอยู่เลยนะ
ชอบมากเลยปลา เดินไปไหน
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้
ป้าป้าป้า
แกะไหมขนมจีน
อืม
อิ่มเดี๋ยวหนูไปนั่งนู้น
อืม มา
ไม่หนูจะได้กินผักกินง่ายหน่อยแม่อิ่มแล้ว
กินข้าวมาเต็มบุงแล้ว
ที่เขานั่งตรงนั้นเพราะว่า
ทำไมกินน้อยจังเลยอ่ะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์
อืมแก๊สจะหมดแล้วเปลี่ยนอะไรวะ
ใช่ มึงเอาขนมจีนปะ
อะไรนะ
นั่นผัก กินกับน้ำจิ้ม
ปลาปลา
เดี๋ยวกูไปกินจริงจังตรงนู้นตรงนี้จริงจัง
แม่หลบหน่อย
เออมันกินจริงจัง
ไม่ได้
แม่เปิดหน่อย
แล้ว
ช่วยเอาก่อนมาจะช่วยเอาก่อน
ดูดูโบกินกินแม่กินให้เสร็จก่อน
ช่วยเอาก่อน
แล้ว
หนูค่อยหนูกินนานได้
ป้าป้าชอบเลยเออมีปลาอะไรอยู่เลยเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยเลย
อืมอืม
อืมอุ้ยทั้งวัน
อืมอุ้ยทั้งวันอ่ะ
เพิ่งตื่นมาปะเนี่ยอืมผัก
อืม
แม่แม่ผัก อืม
ไก่ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ากะปิปลาร้าปลาย่างปลาทูเค็มกุนเชียงแหนมหมูยอหัวไชโป๊หน่อไม้ดองผักกาดดอง
จี๊ดจ๊าดมัน อุ๊ย
กระเทียมดอง หอมแดง กระเทียมสุกกระเทียมกรีบกระเทียมโทน
ปลา
อันไหนสุกแล้วเนี่ยกินเลยได้ไหม
อืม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  no no no
อืมมันไม่อยู่มันอยู่คนอื่นมากไง
ขึ้นนะดึงดึงได้ดึงดึงได้ดึงดึงได้
มันอยู่คนอื่นมากไงมันก็เลยชินไงดีนะ
อืม เออมัน
อืม
นอนเลยนอนนอน
นี่เอาเอาเอาผักอันนี้นะเออกูไปวางให้มัน
เดี๋ยวชิมให้สุก
ไม่
เนี่ย
ไม่ครับไอ้นั่นหนูจะจะใส่
อะไรอ๋อข้าวโพดมันยังไม่สุกลูก
ข้าวโพดสุกแล้วแล้วอืมต้มไว้แล้ว
สุกแล้วใช่ไหม
กินได้
อืมอืมอืมเอาไป
พูดไปแล้ว
ให้เออให้เล่นเล่นอย่างนั้นน่ะ
อืม
ไม่ต้องให้กินจริงจังอ่ะว้ายเอาอร่อยไหม
อืม
มานี่มากินเอง
ไหน
ยังไม่สุก
ไหนบ้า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 
ก็เอาน้ำนั้นใส่
เด็กๆไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ที่ไหนเลย
ไม่มีเด็ก
มากินเหรอ อยู่บ้าน
ดีแล้วอย่าเรียกมา
ทำไมอะเดี๋ยวสองคนดึงกันเหรอ
มัน
อืมดึงทั้งวัน
ไม่มา
เอาข้างบนนี้ดิ
มามันโดดไม่ได้อยู่ด้วยกัน
มันไอ้นี่ มันดื้อ
มันไม่ดื้อ
อืม
มันไม่ดื้ออะไรมันอะไร
มันซน
ทน
มีมาย่างข้างนอกนี่ไม่เห็นนะ
มันกินขนมจีนดีอยู่นะ
อืม
เออ หนูอ่ะ อยากกินหมูสามชั้นย่างในน้ำมันนั่งเยิ้ม
เฮ้ยเจ้าผ้า ไม่ทันแล้ว
ลอยไปแล้วเพื่อแล้ว
ได้แล้วเหม็นแล้ว มันลอยไปทางโน้นนู่น
ไหนไปไหนไปไหน
ไป ไปกับตาชาติไป ไปเลยไปกับตาชาติเลยไป
พอจับน้องมั้งสิ
จับทำไมเลย
เออกินกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวนะ
จับทำไมเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ทำไมจับมันเหรอ
โอ้ย
ดูดูมองดูมอง
มันไม่ร้องหรอกพ่อ
โอ้ยเขา
ขอจับมือหน่อยค่ะ ขอจับมือหน่อยค่ะ
มาชอบเป็นอย่างเงี้ย
จับมือหน่อยค่ะ
อืม
ไม่มีแกงหอยด้วยแต่เป็นบ้าน
โอ้
เออ
ย
อร่อยเนาะ
เอาเลยโอ้ไม่มีแกงไตปลาเลย
แต่ถ้าทำจะขายอย่างเดียวมั้ง
เอออืม
ทำกินไม่ได้ทำ
เพราะว่ามันเป็ด
ไอ้กูเขาอยู่ไกลเขาเรียกกินหลายรอบนะ
อืม
เอ้ยเขาอยู่ใกล้ไม่ใช่เขาอยู่ไกล
มาเอาเองเหรอ
เอาเองมาแหละ
อืมเอาเองมะไม่ดิฝาก
เออเดี๋ยว
วาก
ใกล้ๆก็ฝาก
กลับบ้านป้า
เอ้ยเขาอัดอยู่มะเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรหรอก
มาเปลี่ยน
ไม่ได้ไลฟ์สด
โอ้ยเผ็ด
อะไรหมูสองชั้นด้วย
หมูสามชั้นนี่ถึงอร่อยอ่ะว้ายเผ็ด
โอ้ย
อันนี้สุกยังสุกแล้ว
แล้วน่ะไหม่อีกต่างหาก
เดี๋ยวกินน้ำให้
เออคือกินไอ้นี่ไป
อร่อยไหม
ไม่แล้วแต่ลูกแกไม่ค่อยทนนะ
ดีมากอยู่มันอยู่กับคนอื่นไง
ยังยัง ยัง
อยู่กับยายมาก
ยังยังไม่ทน ยังไม่ทนดีเบาเบาแก๊สนะมันไหม
ไม่ได้กลับบ้านเลย รอบเนี้ย ไม่ได้กลับชุมพรชุมพรเขาแบบเข้มมากอ่ะ
อืม โอ้ยของแม่ไปเลยบ้านที่บ้านเหมือนกันโอ้โหเขาตรวจถี่ยิบเลยอ่ะ
ไม่ให้เข้าเลยเนาะ ใช่เหมือนกัน ก็เลยแบบเออไว้เข้าหลังดีกว่าไม่เลยไม่ไปเลย
ไปยุ่งยากจะตาย
กินเฉยๆเลย
ไปเขาไม่กล้าไปบ้านพี่น้องเลยอ่ะ
อืมเขากลัวเรา
เขากลัวเรา
อืมเขากลัวเรา
จะกินเขาเลยปะ
ไม่กล้าไปเลยไปแต่บ้านแม่นะ
เอาเผื่อเด็กด้วย
นี่ไงของน้องกินน้ำเปล่าดิไม่ใช่น้องกินน้ำเทเวฟ
มันกินได้เหรอ
อุ้ยตายละลูกไปกินทั้งเป๊ปซี่ทั้ง
อืม
แบบว่าอยากจะสุขภาพนะ
ว่าเผ็ดเผ็ดเปล่งเลย
โตมาก็โตได้ไม่เป็นไรเมื่อก่อนลองกินเลยใช่ไหม
เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ
แม่แก้วน้องอ่ะ น้องก็มีแก้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาวางไว้แบบเอาวางไว้แบบแอบแอบอะเดี๋ยวมันคว้าแบบบับเลย
ไหนอ่ะ อือหืออื้อหืออื้อหือ
เปรี้ยวไปดูนะ เปรี้ยวไปดูนะ เดี๋ยวหกลุ่ม
โอ้
อื้อหืออื้อหือ
ไม่ไหวไม่ไหวว่ะแม่ครับครับครับเอาไหมไม่เอาแล้วมันไม่อร่อยอ่ะเองหัวเราะ
โดนแกล้ง
อุ๊ยขอโทษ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 
เขาอ่ะเฮ้ยนี่นะ ทำหน้าดิเอ้ยอะไรอ่ะเขาก็หัวเราะเฉยๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรต้องเขินหรอก
เอ้ย อุ้ยเผ็ดเป็น
เขินเขาเขิน
พริกนี่มันเผ็ดมากเลยอ่ะ
แม่ไม่กินแล้วอ้อม
งั้นแม่ก็ลุกดิ
ไม่กินแล้วตั้งแต่
เออ
สิบนาทีแล้วเนี่ย
หนูว่าไปนั่งง
ไปไปลงลงไปดูปลาไปลงไปดูปลา
ไป หนูก็กินจริงจังแล้ว
ไม่ลง
เอามา
ห่อผักห่อเผือก
มาเลย
ไม่ต้องปิดแล้วเดี๋ยวหนูเป็นทูยูทูบเบอร์เอง
เออเอา
ไปจานไปด้วยดิคะ
เอ็งเข้าไปก่อนทำไมให้แม่ออกมาก่อนนี่
เอาจานไปด้วยสิคะ
เอา
แม่มาตีนเปล่านะเมื่อกี้
แม่มากินเปล่า
อืมแล้วเอ็งเอาน้ำมายังอุ้ยพ่อพ่อกินด้วย
ไม่ อันนี้ของเรา
ทำอะไรพ่อ
พ่อกิน
เดี๋ยวเอ็งไม่หลบแม่ก่อนวะ เออถามอย่างกับแม่ตัวเล็ก
อืม
เข้าไป
เก่งมากเลยอ่ะ กินอ่ะ เอาผักไปหน่อยนึงนะ ผักไปหน่อยนึงอื้อหือ
ไม่เยอะมาก
เก่ง
เวลาคนเยอะเขาจะแบบเขาจะเก๊กนิดนึง
จับมือกัน จับมือกัน
เหมือนพ่อเลยนะ
ไม่